มาที่เรื่องราวความรักของคู่นี้ดีกว่า คุณน่าจะเดากันถูกนะคะว่าเรื่องมันจะจบลงเอยอย่างไร เพราะจริงๆแล้วเคยมีกรณีที่เป็นข่าวว่าแบบคู่นี้เนี่ยคบหาดูใจเป็นมือที่3กันงั้นงี้ สุดท้ายตอนนั้นปฏิเสธ
อืมจำได้
ไปมาเนี่ย ก็สืบสานกันมาเรื่อยๆ
ตกลง
ตอนนี้เนี่ยเริ่มจะพูดเรื่องความรักได้เต็มปากมากขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อ ครับ
ที่พูดถึงเนี่ยนะคะก็คือคู่นี้เลยค่ะจ๊ะจ๋าพริมรตากับนักร้องรุ่นใหญ่เสน่ห์แรงจิ๊บวสุนะคะ คือเขาบอกว่ากว่าจะรักกันได้ต้องผ่านช่วงเวลาที่เรียกว่าอุปสรรคต่างๆค่ะ คือล่าสุดเนี่ยนะคะ คุณจ๊ะจ๋าก็เดินทางมาโปรโมทนิทรรศการอวกาศ
อืม
NASA A Human Adventure ถึง True Inside พร้อมอัปเดต status ความรักนะคะว่าที่ฝ่ายชายได้ให้สัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพลงรักปาฏิหาริย์ที่เธอเปล่งเสียงร้องอะไรเนี่ยนะคือไม่รู้ว่าจะสื่อนัยยะเป็นการถึงอะไรหรือเปล่า
ครับ
ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงครึ่งหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป
อันนี้เป็นเพลงที่ใช้ระหว่างคนสองคนหรือเปล่า
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
อืม
เพลงเนี่ยเป็นการบ่งบอกว่ายังรอคอยใครสักคนอยู่
อืม
ส่วนความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยพี่จิ๊บพูดว่ายังไงก็ตามนั้นเลยค่ะพี่จิ๊บพูดไม่ได้ผิดเพี้ยนอะไร
อืม
ก็คือเป็นภาพหลังคอนเสิร์ตค่ะเป็นภาพหลังคอนเสิร์ตซึ่งเจ้าจ๋าเนี่ยได้รับเชิญจาก
อืม
The Palace
อ่า
ให้ไปชมคอนเสิร์ตที่แบบสนุกมากๆแล้วก็เจ้าจ๋าประทับใจมากๆหลายๆเพลงเนี่ยเป็นเพลงที่ โอ้โหเคยได้ยินสมัยเด็กๆวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ตอนหลังจากเสร็จคอนเสิร์ตก็จะมีไปทานข้าวกัน
อืม มีให้นิยามสำหรับคนสองคนระหว่างเรากับพี่จิ๊บไหมครับว่าความนิยามตอนนี้มันอยู่ที่เท่าไหร่อะไรยังไง
คำนิยามอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะคะเจ้าจ๋าว่าจริงๆแล้วยังไม่ต้องนิยามอะไรนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์อย่างที่บอกไปว่าพี่จิ๊บได้บอกไว้ว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันเป็นพี่น้องที่สนิทคุ้นเคยกันแล้วก็มีความรู้สึกดีๆคือที่เจ้าจ๋าได้ฟังจากข่าวได้ฟังจากที่พี่จิ๊บบอกเล่ามาก็ประมาณนี้ก็คือณวันนี้ก็ยังคงเป็นแบบนั้นค่ะขออนุญาตตอบตามที่พี่จิ๊บบอกไป
อืม อืม
ก็เป็นการยืนยันในสิ่งที่พี่จิ๊บพูดละกันค่ะโอกาสพัฒนาไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเจ้าจ๋าบอกตรงๆว่ายังไม่ได้คิดนะคะเพราะด้วยความที่จ๋าเป็นคนค่อนข้างจริงจังกับความรักแล้วก็เป็นคนที่ชอบที่จะให้เวลากับคนรัก
อืม อืม นอกจากเจอกันตามงานแล้วได้คุยกันทุกวันไหมครับ
โอ้โห ถ้าเกิดว่า <laughs> เอาเป็นว่าคำถามนี้เจ้าจ๋าจำได้ว่ามีสื่อได้ถามพี่จิ๊บวสุไปแล้ว
อืม
พี่จิ๊บก็ได้ตอบไปแล้วก็ขออนุญาตยืนยันตามคำตอบที่พี่จิ๊บบอกแล้วกันค่ะ ตอนล่าสุดเนี่ยเป็นแขกรับเชิญพิเศษของ The Palace นะคะแล้วก็ได้โชว์ในเพลงของ Grease เป็นภาพยนตร์ที่แบบดังมากๆก็จะขอบคุณ The Palace มากๆนะคะขอบคุณพี่จิ๊บด้วยที่อุตส่าห์อดทนเป็นคู่ซ้อมเต้นกันแล้วก็สอนเรื่องของเพลงเรื่องของอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะอยู่บนเวทีสนุกมากแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตาม feeling เป็นไปตามreference ที่เราเคยได้ดูได้ศึกษามาค่ะแล้วก็พยายามจะทำให้ใกล้เคียงกับหนังที่สุดก็อาจจะมีซีนที่ใกล้ชิดกันบ้างก็พอให้แฟนๆได้กรี๊ดกันหอมปากหอมคอค่ะ
จะเป็นแขกรับเชิญของพี่จิ๊บตลอดไปไหมครับ
โอ้ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับ จังหวะเวลาแล้วก็โอกาสนะคะส่วนตัวจ๊ะจ๋าเองเนี่ยจ๊ะจ๋ายินดี
หลายคนอยากรู้ในมุมของจ๊ะจ๋าเองคิดว่าพี่จิ๊บเป็นคนโรแมนติกไหมครับ
โอ้โหพี่จิ๊บเหรอคะพี่จิ๊บเนี่ยถ้าให้พูดถึงจากที่เคยได้ร่วมงานกันมานะคะพี่จิ๊บเป็นคนที่มีความสามารถมากๆแล้วก็มีเสน่ห์ มากๆนะคะสาวๆหนุ่มๆทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังที่ได้มีโอกาสทำงานกับพี่จิ๊บเนี่ยหลายๆคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่จิ๊บเนี่ยสุดยอดน่ารักแล้วก็มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีจ๊ะจ๋าเองเนี่ยได้มีโอกาสร่วมงานกับจะบอกว่าซุปตา ก็รู้สึกดีใจดีใจมากๆค่ะ
ยังรอคอยปาฏิหาริย์เชื่อว่าวันหนึ่งจะมาถึงครึ่งหนึ่งของฉันที่มันขาดหายไป ใครที่รักกันจริงคนนั้น คนที่เคยฝันเขาจะมาอยู่ข้างกัน จริงๆ
จากบทสัมภาษณ์ของคุณจ๊ะจ๋าในครั้งนี้ทำให้หญิงคิดได้อยู่3เรื่อง ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมคิดเหมือนหญิงหรือเปล่า
แรก ใจเย็นๆนะ
1 คือผมเธอยุ่งมาก
อ๋อ อ๋อ โอเค
ทำไมผมยุ่งขนาดนี้ทั้งข้างหน้าทั้งข้างๆเธอคงหลับในรถมา
ไม่เป็นไรเรื่องของผมโอเคผมเห็นแล้วก็ยังสวยอยู่อ่ะเรื่องที่สองครับ
เดินสายทัวร์ เรื่องที่2คือเธอร้องเพลงทำไม
อ๋อก็เราก็ยังไม่รู้ไงว่านักข่าวเนี่ยเขาไปถามอะไรก็
ก็นัก
มาโผล่มาก็ร้องแล้วไง
ข่าวมาบอกเราหน่อยนะว่า
เอออ่ะ
คุณจ๊ะจ๋าร้องเพลงให้น้องฟังหน่อยได้ไหม
อ่าโอเค อ่ะเรื่องที่สาม
เรื่องที่3คือสรุปได้ใจความทั้งหมดเนี่ย
ว่า
เหมือนว่าน่าจะยอมรับแล้วนะทั้งเรื่องรักปาฏิหาริย์
โอ้ยยิ่งกว่ายอมรับอีก
นั่นไงเห็นไหม
คือผมเลยมองว่าเออเธอก็ถือว่า คือไอ้เรื่องที่มันผ่านมาเนี่ยระยะเวลาจากตอนนั้นถึงตอนนี้นี่ถือว่าเร็วมากกับการที่ยอมรับ
ก็ตอนแรกเขาบอกว่าเขาไม่ได้เป็นรายการ
ก็อาจจะพอ
ใน
วันรุ่งขึ้นก็ได้
IG ยังบอกเลยว่าแหมมาเจอเนื้อคู่เอ้ยคิดไปเอง
แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเธอก็เป็นคนกล้าพูดนะคุณจ้าจ๋าเนี่ยนะฮะอ่ะก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแล้วกัน